การสร้างความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับ เพื่อนๆนะครับ ชาวออนไลน์ทุกคนนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าเรานะครับต้องมีการปรับตัวนะครับ ที่จะก้าวข้ามนะครับไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งนะครับ ก็คือโลกของออนไลน์นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับโลกออฟไลน์เนี่ยมันมีเรื่องราวของโรคโควิดนะครับแล้วก็เรื่องราวของการปฏิบัติตัวแบบ New Normal นะครับทำให้เราเนี่ยต้องเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็การค้าขายนะครับ หรือการทำธุรกิจนะครับ ปัจจุบันก็นะครับเริ่มที่จะขยับตัวนะครับ ที่จะ เข้ามานะครับในแพลตฟอร์มของทางด้านออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ เมื่อนะครับเรานะครับอยากจะเข้ามาในแพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับ การสร้างความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ผมก็จะมีวิธีนะครับสร้างความมั่นใจในตัวเองมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนที่ขี้อายนะครับ ไม่ค่อยที่จะ พูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับ เพราะว่า เกิดความขาดความมั่นใจนะครับ ที่จะ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นนะครับ จนครบ จนฝึกฝนตัวเองนะครับ มา 5 ปีเต็มๆนะครับ ฝึกฝนตัวเองมา 5 ปีเต็มๆเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำแบบ ลุกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็กกอกแกกมานะฮะทำแบบไม่จริงจังอะไรเลยนะฮะเพราะว่ายังมีเรื่องราวของ งานประจำนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีวิกฤตแบบนี้มากนะครับ ปัจจุบันนี้คือเจอวิกฤตเยอะนะ <laughs> ก็เลยแบบต้องรีบออกมาสร้างตัวตนนะครับในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมักจะอัดในรถด้วยนะครับ เพราะว่ายังติดอยู่ในเรื่องของขี้อายนะฮะที่บ้านเนี่ยจะมีคนอยู่นะครับ ผมเองก็เลยแบบ ออกมาอัดที่ในรถนะครับ เพราะมันส่วนตัวดีนะครับไม่มีใครนะครับ คนอื่นเห็นเนี่ยผมไม่ค่อยจะอายนะครับ เพราะเขาไม่รู้จักผมนะครับ แต่ คนที่บ้านเนี่ยเขามักจะเห็นกันอยู่แล้วพอเราพูดอะไรไปนะ <laughs> เขาก็เริ่มจะแบบ มองว่าเราแบบ นู่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับเรานะพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับ ไปสู่ความมั่นใจอย่างเต็ม 100% นะครับ เอาละครับนะฮะผมก็จะให้เทคนิคนะครับ หรือว่าวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ ให้กับเพื่อนๆไปนะครับ มีอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่1นะครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับที่อยู่ ในใจเรานะครับหรือในหัวเรานะครับ เราตัดออกไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะงงว่าตัดเสียงรบกวนยังไงนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำอะไรลงไปนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงเล็กๆในหัวของเรานะครับ ว่าเฮ้ยเราจะ ทำมันดีไหมทำมันได้ไหมนะครับ คือการคิดวิเคราะห์นะฮะหรือ เสียงที่คอยบอกเราว่าเราเนี่ย ไม่เอาไหนหรือว่าเราเนี่ยไม่เก่งอะไรยังไงนะครับเสียงในหัวเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราควรที่จะตัดเสียงนะฮะรบกวนนะฮะในสมองเรานะครับแล้ววิธีการนั้นทำยังไงนะครับผมจะบอกให้นะครับก็วิธีการเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเราพยายามจะนั่งฝึกฝนการนั่งสมาธินะครับแล้วก็การสูดลมหายใจลึกๆนะครับให้เราเนี่ยครับ ฝึกคิดนะครับฝึกคิดไปทีละนิดนะครับว่าสิ่งที่ คำพูดที่อยู่ในหัวของเรานะครับมันจริงหรือเปล่านะครับตอบ ตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้จริงเหรอนะครับหรือว่ามันเป็นแค่เสียงเล็กๆหรือเป็นเสียงรบกวนจาก ในหัวของเราแค่นั้นเองนะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับในเรื่องราวของการตัดเสียงนะครับใน ความคิดนะครับหรือ little voice นะฮะ little voice เขาเรียกเสียงเล็กๆนะครับที่กวนใจเราวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับข้อที่2ก็คือการฝึกฝนนะฮะแล้วก็ลงมือทำนะครับคือการฝึกฝนและลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานะครับสร้างความมั่นใจนะครับหรือสร้าง ความเชื่อมั่นนะครับว่าเราก็ทำได้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องแบบโหมที่จะทำมันหนักนะครับเราค่อยๆทำไปทีละนิด ทีละนิดนะครับอย่างน้องขุนเขาเนี่ยเขาก็จะพูดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าใครอยากจะเลิกบุหรี่นะครับหรือเลิกเหล้านะครับเราควรที่จะเลิกไปทีละนิด ทีละหน่อยค่อยๆลดนะครับเหมือนกับการออกกำลังกายนั่นเองนะครับถ้าเรานะครับฝืนออกกำลังกายร่างกายเราก็จะเจ็บปวดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราแบบออกกำลังกายแบบเป็นขั้นเป็น step เป็นช็อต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 ไปอย่างนี้นะมีการวางแผนนะครับในการทำงานนะครับหรือว่ามีการวางแผนในการออกกำลังกายนะครับเราก็จะนะครับได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะเอาละครับผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับข้อ1ก็คือตัดเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ข้อ2คือการฝึกฝนและลงมือทำนะฮะอย่างผมเนี่ยก็ฝึกฝนและลงมือทำอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะ สร้างความรบกวนนะครับให้กับบางคนที่แบบไม่อยากจะพัฒนาตัวเองอะไรมากนะครับแต่ว่านะครับก็จะมีหลายคนนะครับที่กำลังอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก่อนวัยอายุ40นะครับ ก็ต้องรีบคิดรีบเปลี่ยนรีบทำทันทีนะครับนะฮะเอาละครับ นะครับวิธีนะครับข้อที่3นะครับวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับข้อที่3คือเราควรที่จะ ดูนะฮะฟังแล้วก็อ่านนะครับในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ นะครับ นะครับเอาละครับข้อนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็อาจจะงงนะครับดูนี่ผมหมายถึงว่าดูในสิ่งที่ สบายตานะครับไม่ใช่พอตื่นเช้ามาแล้วเราก็นะครับเปิดฟังข่าวลบๆใครฆ่ากันยิงกันนะครับฟังแล้วมัน เป็นเรื่องที่แบบไม่ดีนะครับเสพหรือว่าพูดง่ายๆนะครับคือเสพสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยหดหู่นะครับเหมือนกับ คล้อยตามไปกับว่าเอ้ย โลกมันก็เป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ คิดไปอีกแบบนึงได้นะครับคิดไปอีกแบบนึงได้หรือว่าดูนะครับหรือว่าเสพในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับให้กับตัวเองให้มากนะครับอย่างการอ่านนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาทำกันยังไงนะครับหรือว่าวิธีทำให้คน ทั่วๆไปนะครับรวยได้ยังไงนะครับอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ควรนะครับควรที่จะ เสพเข้ามานะครับให้ถึงตัวเราให้มากที่สุดนะครับนะครับ นะฮะผ่านไปแล้วนะครับ3ข้อเอาละครับ ข้อที่4นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับก็คือวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ แล้วได้ผลอย่างแน่นอนนะครับคือ เพื่อนๆนะครับควรที่จะ ทำทุกวันนะครับฝึกฝนนะครับคือการสร้างนิสัยนะครับทำทุกวันนะครับทำวันละเล็กวันละน้อยนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำมันทุกวันนะครับสิ่งที่ผมบอกนี่ทำทุกวันก็คือว่านะครับ ตัดเสียงรบกวนเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนและตัดมันทุกวันนะครับแล้วก็การฝึกฝนและลงมือทำก็ทำมันทุกวันนะครับแล้วก็อ่านฟังนะครับหรือเสพสิ่งดีๆเข้ามานะครับเราควรที่จะเสพมันทุกวันและทำมันทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ออกหน้ากล้องแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะฝึกฝนในการ ออกสู่โลกออนไลน์ว่างั้นก็ได้นะครับเราควรที่จะ ทำมันทุกวันทำอะไรก็ได้นะครับแต่ให้ทำมันทุกวันนะครับก็ สรุปนะครับว่านะครับวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับทั้ง4วิธีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆฝึกฝนนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะ ออกมาแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับให้กับสังคมได้นะครับ คนก็คลิปนี้ก็นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมกันนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย